สวัสดีครับเพื่อน อันนี้เป็น EP ที่ 10 นะครับผม กับการผสมกบนะครับ EP ก่อนหน้านี้ก็จะพูดถึงเรื่อง การเตรียมน้ำนะครับผม เตรียมน้ำ แล้วก็ การเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วน EP 10 นี้ก็จะบอกลักษณะของพ่อแม่พันธุ์นะครับ คือพ่อแม่พันธุ์ที่ใช้ผสมนะครับ ต้องไม่เป็นโรคนะครับผม อันดับแรกคือต้องไม่เป็นโรค แล้ว ไม่เป็นโรคคือดูไงคือสังเกตที่ตานะครับ ถ้าตาเขาบอดข้างหนึ่งอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับผม คือเขามีเชื้ออยู่ในตัวนะครับ เชื้ออยู่ในตัวเวลาเราผสมออกมาปุ๊บเนี่ยจะทำให้ ลูกอ๊อด ป่วยนะครับ ป่วย แล้วก็ตายนะครับ แล้วก็ลาม ติดตัวอื่นนะครับ ผมก็จะดูแลรักษายากนะครับ ก็คือตาบอดเนาะอันดับแรกคือเห็นห้ามเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็อันดับสองก็คือแผลตามร่างกายเขาที่เราสังเกตว่ามันจะติดเชื้อไหม นะครับ เพราะถ้าเราผสมปุ๊บเนี่ยโอกาสที่แผลเขาจะติดเชื้อมันมีสูงแล้วมันจะติดสู่ลูกนะครับเพราะลูกเขาเป็นลูกอ่อนเนาะลูกอ่อน เพราะกบมันเป็นสัตว์หนังมันติดเชื้อง่าย นะครับส่วนมากก็ตายที่ลูกอ๊อดเนาะมันจะตายลูกอ๊อดเกิดใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับสองตัวนี้เรามองสังเกตง่ายๆนะครับผมอย่าให้ติดเชื้อติดโรคนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ